สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วก็คุณลูกค้าที่น่ารักของอันทุกคนด้วย วันนี้ครับไม่ดีจริงไม่เอาเข้ามาให้เลือกได้เป็นเจ้าของกันอีกคันหนึ่งนะครับ วันนี้ครับอันพาเจ้า Toyota Hilux REVO สองจุดแปด Entry รถปี สองพันยี่สิบ ต้องบอกเลยว่าคันนี้น่าสนใจมากนะครับ รถเป็นตัวสีขาวเดิมโรงงานครับ ไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับ ก็จะเป็นตัวโฉมหน้าแท้ครับ สีดำด้าน ไฟหน้าตัวหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับ ตัดมงตัดหมอกอะไรพวกนี้ไม่มีใส่เพิ่มเติมได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะฮะสิทธิอีกอย่างสำหรับตัวรถปีใหม่ๆอย่างนี้นะครับ อย่างแรกเลย warranty ร้านมีให้ สอง warranty ศูนย์เหลือเต็มๆ คันนี้ทำจากร้านช่างกลชุมพร ชื่อดังอีกที่หนึ่งนะฮะสำหรับในส่วนของสายบรรทุกภาคใต้นะครับ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่อง สองจุดแปด ลิตร ไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรมากมายนะฮะ ก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า สปีดนะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุ้มกับพี่ๆทุกท่านอยู่แล้วแน่นอน ใครสนใจรีบติดต่อรีบมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ไม่อยากให้พลาดตัวรถแจ่มๆคันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของตัวเสียงเครื่องยนต์กันต่อนะครับ สำหรับคันนี้เนี่ย ทุกอย่างคือครบหมดนะฮะ นี่ครับ เสียงตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับดีเซล วี เอ็น Turbo นะครับ เราดูในส่วนของตัว body เนี่ยรอบนอกกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือในการดู standard พื้นฐานเลยคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับน็อตฝากระโปรงคราวนี้ตัวเครื่องต่อเลยฮะ เช็คในเรื่องของตัวกำลังอัดกันก่อนนะครับ ไม่มีนะฮะ กำลังอัดแบบเดิมไม่ได้มีข้อบกพร่องใดๆทั้งสิ้น ถ้าเกิดเราพูดกันในอีกมุมหนึ่งตัวรถมันเป็นตัวรถปีใหม่ครับ ถ้าเกิดเราดูก้านน้ำมันเนี่ย น้ำมันเครื่องเหลือเต็มเลยนะฮะ เพราะรถใช้งานมันน้อยมากนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะดูนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่ามีการเปลี่ยนใหม่ให้หรือยังตรงนี้คืออันยังไม่ได้ทำแต่เดี๋ยวก่อนส่งมอบหนึ่งวันเนี่ยอันก็จะมีการทำในเรื่องตัวการ service ตรงนี้ให้ มีพี่ๆถามย้อนแย้งเข้ามากันอีกทีนึง เอ้าแล้วทำไมถึงไม่ทำไปเลย เพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องตัวเงื่อนไขอยู่ประมาณนี้ครับ สมมุติว่าภายในช่วงนั้นๆ ช่วงนั้นๆ ช่วงนั้นๆ อาจจะมีรถที่เรารอส่งมอบ อาจจะไม่ทันจริงๆ ตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วย แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำให้ ตรงนี้คือเราทำให้หมดทุกคันอยู่แล้ว แน่นอนนะครับเดี๋ยวปิดตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับเพลาลอยฮะช่วงนี้เนี่ยสำหรับปลายเดือนมีนาคมเนี่ยก็จะพยายาม คัดสรรและก็เอามาแนะนำให้กับพี่ๆทุกท่านได้ชมกันบ่อยๆ เพราะว่าเราเตรียมต้อนรับเดือนสี่แล้ว หรือว่าเมษาที่กำลังจะถึงนี้ ในช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยวันนี้อันทำเนี่ยมันเหลืออีกหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะสิ้นสุดมีนาคม ยังจัดไฟแนนซ์ทันอยู่ ใครจะจัดไฟแนนซ์ก็ย่อมได้ ใครจะซื้อสดก็ย่อมได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของตัวสีด้านข้างครับ สีสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันเดี๋ยวก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบ ล้อเนี่ยเราเลือกใส่เป็น ที อี สามเจ็ด ออฟศูนย์นะฮะก้านยกหยอดแดงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเก้าครึ่งรัดด้วยยาง สอง หก ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ กดหน้าจมลงมานิดนึงก็จะประมาณ สาม นิ้วสอด ทรงกำลังสวยไม่ล้นด้วยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ ตัวคอกนี่ใช้ได้เลยฮะ เป็นตัวคอกติดรถมานะฮะ แต่ว่าเป็นตัวแซมเลตนะครับ หลังนี้ถือว่าสวยมากนะครับ พวกแบบเชือกตะคงตะข่ายแล้วพวกนี้มีพร้อมหมดแล้วนะครับ สำหรับตัวล้อหลังครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวกระทะผ่า สิบห้า นะครับ ของช่างกลชุมพร แล้วก็น็อตล้อเนี่ยใหญ่นะครับ หัวน็อตสวยมีการปั๊มเป็นตัวตราให้มาแล้วด้วยเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะยาง เอ็กซ์ ซี ดี ก็ปี ยี่สิบสอง นะครับ ตรงนี้คือเราทำใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่ในเรื่องของตัวรายละเอียดในการใช้งานเนี่ยคันนี้ถือว่าไม่เยอะเลยน้อยมากๆนะครับสำหรับตัวด้านท้ายครับ ฝาท้ายเดิม รถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอน ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบไฟเบรกด้วยสามนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับสำหรับตัวกระบะมีการดามบนดามล่างแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตัวช่วงล่างนะฮะแหนบเสริมเนี่ยจะเป็นตัวแหนบชุดล่างนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แหนบเสริมฝั่งละ เก้า แผ่น เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด ตัวแหนบของเดิมเนี่ยจะเหลือ สี่ แผ่นนะครับแหนบของเดิมชุดบนจะเหลือ สี่ แผ่น โอ้โหสเกียร์เบลเลอร์เลยนะฮะ โชว์ไขว้กันฝั่งละสองตัวนะครับ แล้วก็ตรงเตงเนี่ยจะเป็นตัวบูทเหล็กแบบสั้นนะครับ ก็ถือว่าเต็มอยู่พอสมควรนะ ประมาณ สี่ ตัน เจ็ด สี่ ตัน แปด เนี่ยถือว่าสบายๆเลยนะครับ นี่คือสำหรับตัว Revo ปี ยี่สิบ สีขาวรอบคันนะ ทำจากร้านช่างกลชุมพร สายใต้รู้กันดีไม่ต้องพูดเยอะ เดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านในนะครับ คอนโซลด้านหน้าก็จะมีเป็นตัว แอร์แบ็กหรือถุงลมนิรภัยให้ด้วยกันครบทุกจุด และก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือน แอร์แบ็กนะครับ ตัวเครื่องเล่นก็จะเป็นตัวจอแบบทัชสกรีน มี Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ตัดออกไปแล้วนะฮะ ก็จะเหลือแค่ตัว ยู เอส บี อย่างเดียว แอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะ แล้วก็เกียร์ธรรมดาแบบ ห้า สปีดนะครับ ตัวกุญแจเนี่ยจะเป็นกุญแจรีโมทหนึ่งอันครับ สำรองจะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดา กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า มีตัว central lock นะครับ มองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดตัวพับกระจกมองข้าง อันนี้ยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับ แล้วก็ตัวเบาะครับ เป็นเบาะหนังสีดำ หกสิบต่อสี่สิบ นะครับ สภาพค่อนข้างที่จะสะอาดใหม่เอี่ยมมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัว ระยะการใช้งานนะฮะคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า กิโลไมล์แท้จังหวัดศูนย์ได้เลยนะครับถือว่าในส่วนของตัวรายละเอียด REVO สองจุดแปด อันนี้เป็นคันหนึ่งที่ถือว่าเจ็บมากเลยนะฮะเพราะในตรงนี้ราคาเดียวทุกอย่างจบเลยถ้าเกิดไปบวกเพิ่มในยอดจัดบวกนั่นบวกนี่ มันเสียเวลาเปล่าๆครับเอาตัวราคาเดียวไปเลยและจบแบบนี้ดีกว่าอันเชื่อว่าคันนี้ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่พี่ๆหลายท่านหมายตามองใจกันเยอะมีนาคมนี้ครับเอาได้เอาจัดได้จัด เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเห็นรถก่อนคุณมีสิทธิ์ก่อนไม่ควรช้าเด็ดขาดเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสัปดาห์นี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะสับตัวรถเข้าใหม่นะครับก็สุดท้ายแล้วทั้งหมดตรงนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการออกรถเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ add ไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับหรือไม่งั้นก็ทักเข้าไปใน inbox นะฮะ Facebook นะครับตรงนี้เราก็จะมีเจ้าที่คอยให้ข้อมูลแล้วก็ข่าวสารหรือว่าในเรื่องของตัว เอกสารในการออกรถที่ถูกต้องนะครับคราวนี้สุดท้ายเลยครับในเรื่องของตัวราคาสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอันย้ำนะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทรถปี ยี่สิบ นะฮะไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็สามารถเป็นเจ้าของตัวเพลาลอยคันนี้ได้จะซื้อสดก็ได้ครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้แล้วแต่พี่ๆทุกท่านจะสะดวกเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือเมื่อมีคันไหนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ